ก้อยครับมื้อนี้ก้อยครับพี่น้อง แบบซกเล็ก โอ้มันสีเหียเนาะ โอ้ เอาแบบซกเล็กแล้วพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเลยครับกับบ่าวเปี๊ยก บ่ได้หายไปไสดอกครับพี่น้องครับ ยากน้ำไห้น้ำนาครับพี่น้อง แล้วละนาก็ได้พี่น้องครับ เพิ่งแล้ววันเสาร์เมื่อกี้นี่ครับโยนเฮ็ดแบบโยนเอาครับพี่น้อง กับอ่า แม่เฒ่าครับยาย เพิ่นบ่สบาย พูดนะ ตาเพิ่นเป็นเกี่ยวกับตานะครับได้ไป เบิกนอนโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ส่งต่ออุดรครับพี่น้องโอ้ช่วงนี้ก็ยาก ได้ไปพาอุดรเพิ่นครับหมอนัดพาอุดร ยาก ช่วงนี้ครับ กลับมาพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องครับ กะทิครับกะทิ เฮ็ด ตลอดนะครับเดี๋ยวนี้ครับบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าน้าก็เลี้ยวเลยนะครับเหลือแต่นั่น แม่ยายแหละครับ มันก็บ่ปานใดดอกพี่น้องครับเอา ต่อไปก็ได้ลงคลิปตลอดแล้วครับ มามาแซ่บๆกับบ่าวเปี๊ยกครับมื้อนี้ได้เป็นซกเล็กครับมื้อนี้ร้อยเลือด ข้าวเที่ยงครับ คนเดียวครับน้องฟุกก็บ่ได้มากินน้ำดอกครับ ครับพี่น้อง อืม อืม ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ลืม อืมข้าได้เบาเห็นบ่นี่ ลืมเลยครับ <laughs> โอ้หลายเติบเลย โอ้ โอ้บาดท้องจุดๆ อ๋อโอ้ หาแต่เบาลืมแนวแก่เลย ซื้อมาไว้ละ ครับพี่น้อง อืมพริกน้อยๆมาเผ็ดแทง อืม ข้าวยังเหนียวเนาะอืม เฮ็ดนากับถิ่มช่วงพอดีฝนครับ โอ้ ใส่พริกคำหนึ่ง หน่วยหนึ่งเลย หน่วยบ่ใหญ่เด้ครับ โอ้เผ็ดอ่ะ นี่กำลังเที่ยงครับพี่น้อง แดดกะ คักขนาดครับแดดอ่ะ ติดอัน อันฝนแรงพอดีพี่น้องเฮ็ดอันนาครับ โอ้แมงวันน่ะ อืม บ้าพุ่นนี่ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง แซ่บคือเอาครับเนี่ย อืม แมงวันเนาะ โอ้ข้าวน่ะมันเหนียวแท้เนาะ พี่น้อง โอ้ บ่เบิดพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ บ่เบิด แต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะ <laughs> โอ้ กินเนื้อกินนั่นนี่กินได้ก็อยากอยากทุกมื้ออยู่ครับพี่น้องกินเท่าไหร่ก็แซ่บเท่านั้นแต่กินได้บ่หลายปานใดเนาะ เอา คือเก่าแล้วครับพี่น้องก็สิเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดแล้วครับช่วงนี้บัดนี้ เพราะว่าน้าก็เลี้ยวแล้วเนาะ ครับก็ฝากติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเปียกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเปียกก็สิขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง <laughs> เอาซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องครับ สวัสดีครับ